เขาก่อนนะครับเราข้อที่หนึ่งเนาะนะครับทวนนิดนึงเลยฮะ give you a quick recap นิดนึงฮะทวนนิดนึงนะฮะวิธีการหาคำตอบเวลาข้อสอบมานะเน้นหาคำตอบให้ไวที่สุดก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดต่างๆเนี่ยฝึกเพิ่มเติมเราให้ว่ากันนะครับสังเกตก่อนเลยนะฮะ for two reasons สังเกตเราอ่านไวๆเนอะตรงไหนที่มันไม่เกี่ยวในวันสอบนะฮะเราก็อ่านผ่านๆไป I strongly agree with the affirmation สมมติไม่รู้ affirmation แปลว่าอะไรก็ใจเย็นๆฮะมันเราเขาไม่ได้ถามว่ามันคืออะไรมันไม่ใช่ reading comprehension ไม่เขาไม่ต้องจะถามใครทำอะไรที่ไหนยังไงก็ไม่ต้องสนใจ ถ้าแปลไม่ออกนะ ถ้าใครแปลออกก็สบายมันแปลว่าคำกล่าวอ้างคำยืนยันอะไรก็ว่าไป โอเคนะฮะ for two reason เห็นด้วยกับสิ่งเนี้ย affirmation เนี่ยไอ้คำกล่าวอ้างที่ว่าน่ะด้วย สอง เหตุผลด้วยกันเนาะเห็นไหมอันแรก first อ่า lives have been improved เนี่ยอันแรกใช่ไหมนะฮะแล้วกันอ่า and second อันที่สอง risks เท่านั้นเองฮะสังเกตเนาะ life เป็น plural นะใช้ have มีตัวอย่างให้ดูเรียบร้อย have been improved ได้ถูกปรับปรุงเนาะโครงสร้างมาเรียบร้อยแล้วฮะเมื่อไหร่ก็ตามที่เห็น and เนาะสังเกตโครงสร้าง parallel โครงสร้างคู่ขนานนะฮะมันมักจะต้องโครงสร้างเหมือนกันเสมอ ข้างหน้า and กับหลัง and ควรจะต้องเหมือนกัน สังเกตสิฮะมาดู choice กันนิดหนึ่งสังเกตนะประธานคือ risk เติม s นะ subject verb agreement ต้องสอดคล้องกันนะฮะประธานเป็นยังไงกิริยาต้องสอดคล้องกับความเป็น plurality ของของประธานนะฮะเป็น plural พหูพจน์เนาะ risk เติม s has เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเห็นปุ๊บตัดทิ้งทันที โอเคไหมข้อ B boy ฮะ have เก็บไว้ก่อนอ่ามันเป็นไปได้ไงฮะเก็บไว้นิดหนึ่งส่วนข้อ C ครับ has อีกแล้วตัดทิ้งก่อน เพราะฉะนั้นถ้าจะต้องเดาเนาะ B กับ D ได้แน่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าจะต้องเดา มาดูกันนิดหนึ่งเอาให้ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะดู B boy นิดหนึ่งนะครับ have been reduced เราไม่เห็นโครงสร้างแบบนี้ใน สิบสอง tense ของเราเห็นไหมนะโครงสร้างแบบ have been แล้วก็ reduce เฉยๆอย่างนี้ไม่มีอยู่แล้วฮะไม่มีอยู่แล้วครับ ถ้าเราจะสังเกตเพิ่มเติมนะ ดูตรงนี้เนาะจะพูดเร็วเขาก่อนพูดไปแล้วนะฮะดูนะ have been improved เห็น improve ไหมเนี่ย verb ช่องที่ สาม จดไว้นะเราโน้ตไว้นะฮะเราต้องหมั่นโน้ตนะฮะแล้วเราทบทวนเอานะเขียนว่าเป็น วี สาม เนาะนะครับโน้ตไว้ตรงนี้นิดหนึ่งโน้ตข้างๆตัวเขาเนี่ยจะรู้ว่ามันเป็น วี สาม เพราะว่ามันมีข้างหน้ามี verb to be นี่ไง been improved ไง verb to be บวก verb ช่องที่ สาม ประธานถูกกระทำ lives have been improved ได้ถูกปรับปรุงเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างนี้ก็ไม่มีฮะจะมาเป็น be แล้วตามด้วย verb ช่องที่ หนึ่ง ธรรมดาเป็นไปไม่ได้ เห็น verb to be จำนะ แล้วถ้า verb to be นะฮะตามด้วย verb ช่องที่ สาม ความหมายคือประธานถูกกระทำนี่คือ risk นี่ไงความเสี่ยงต่างๆ ทั้งหลายไงมัน have been reduced มันได้ถูกลดลงนั่นเองเวลาแปลแปลเป็นธรรมชาติเลยนะฮะมันต้องแปลว่าถูกกระทำใช่ไหมก็ต้องมันได้ถูกลดลงนั่นเอง นี่คือ verb to be ไงฮะ verb to be ก็มี is am are was were be been being จำได้ใช่ไหมเพราะเราจำได้อยู่แล้วนี่นะครับ verb to be is am are was were be been being จะเป็นตัวไหนก็แล้วแต่ verb tense โอเคนะคงจะประมาณนี้ที่จะให้พวกเราปรับปรุงภาษานิดนึงนะเพิ่มเติมตรงนั้นตรงนี้นิดนึงดูซิเพิ่มเติมตรงไหนได้บ้างนะครับ improve ปรับปรุงให้ดีขึ้นนอกจากคำว่า improve แล้วนะครับที่จะมีคำว่า enhance โน้ตตามนิดนึงเนาะคำที่สามารถใช้แทนได้นะฮะจดไปนิดนึง Enhance คือปรับปรุงให้ดีขึ้น ยกระดับเขานะครับ uplift ความหมายพวกนี้เป็นอะไรที่ทำให้มันดีขึ้น ความหมายเหมือนกันนั่นเองเป็น synonym ของกันและกันนั่นใช้แทนกันได้ เวลาเราเขียน essay writing นะครับในในหนึ่ง essay เนี่ยใน สี่ห้า paragraph เนี่ยพยายามอย่าใช้คำศัพท์ซ้ำนะฮะ การใช้คำศัพท์ซ้ำเดี๋ยวก็ improve เดี๋ยวก็ improve แล้วก็ improve อีกมันทำให้คนตรวจข้อสอบเนี่ย examiner เนี่ยเห็นว่าเรามีวงคำศัพท์ที่จำกัด พยายามนะฮะเพิ่มเติมใช้คำศัพท์ที่หลากหลายเนาะเวลาเรียนไปด้วยการจดนะฮะจดและทวนเนาะพวกเราทวนบ่อยๆนะฮะคำศัพท์ภาษาพวกนี้จะอยู่กับเราจริงๆนะครับแล้วก็คำว่า reduce ที่ว่าเนี่ยก็จะมีคำว่า mitigate ก็ลดลงเนอะลดลงไป reduce นั่นเองความหมายของเขาเหมือนกัน โอเคนะครับ คงจะประมาณนี้นะครับคงจะประมาณนี้ mitigate ลดความรุนแรงลงลดปริมาณลง ไปต่อข้อที่สองเลย ไปดูกันเลย
ไม่ยากเลย วิธีการใช้คำศัพท์ collocation นะครับประกอบ phrasal verb คู่กับพวก preposition ทั้งหลาย แล้วก็เรื่องของการใช้ไวยากรณ์ต่างๆ เรื่องของ verb tense นะครับเรื่องขององค์ประกอบอื่นๆต่างๆ ประกอบเป็นตัวโครงสร้างไวยากรณ์ให้มันต้องใช้ในการทำข้อสอบ พวกนี้ทำเราอัพคะแนนได้ง่าย อัพได้เร็วจริงๆนะครับในเวลาอันสั้นนะครับถ้าสนใจนะครับติดต่อกันได้มาเจอกันนะครับที่ Red Maple นะครับแล้วเจอกันครับครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ